นักเลงดูนะครับ
นักเลงว่า นักเลงมากเลย โอ้คุณอยากหนูเรียกคุณเป็นไหม
หนึ่งสองสามตูสอีกตูส อีกตูสอีกตูสอีก ตูสตูส ตูสตูสตูส หมวยค่ะ สวยค่ะลูก สวยค่ะ
อันนี้ไปหรือเปล่า เอาไปจริงหรือเปล่า ไปจริงหรือเปล่า ไม่ เขียนนี่ เป๊ะเลย เสร็จแล้วบอก เฮ้ย
ดูดิ ดูดิ ดู ดินสอเต็มเลย ดู ปากกาก็เต็ม
ใช่
มาว่าลูก
เดี๋ยวให้ผู้หญิงกับเด็กก่อน
ผู้หญิงเด็กผู้หญิงเด็กค่ะ
อาคาเวียเตรียมหน้าไหนจะให้ติวมาค่ะ
นี่ผมจะทำอะไรให้ดูนะคะ
ใครตดวะ ใครตดวะ โอ้หนูได้กลิ่นใครตดด้วย
ใครลมตูดออกคะ
ไม่ได้ลมอยู่แล้วครู
ต้นกล้าลมตูดออกเหรอ
ไม่ใช่หนูเหม็นเหม็น
นี่เป็นขี้
มาเอาไปลูกมา เอาไปแผ่เสร็จมาให้ครูคาเวียร์หน้าไหนเปิดมา
ไปเอาดิ ไปเอาดิไปเอาดิ ไม่ก็ไปเอาดิ ครูครับ ไปเอา ดูเนาะครูครับดูผู้ชาย
นี่รอให้มันตัดออกมาก่อนนะเดี๋ยวเครื่องพัง แกะเสร็จแล้วเอามาให้ครูโลก
โอ้ย วิ่งมาเร็ว
อาคาเวียไปหาที่โต๊ะก่อนปะลูกปลา
นั่นน้ำมุมปะปะ อูมาดีดีเต ตูลาลีลีลาเอ
โซดาปับอีลาโซดาปับ
อาคาเวียไปหาที่โต๊ะก่อน
ไข่เรื่องเต้าหูลำ อีลาโซดาปับ เย้ลูกแรงกินหนูเชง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  ทำไมอยู่ตรงนู้นน่ะ
เอ๊ะ
ปิดลบ
นี่อย่าเท้าโต๊ะครูโลกเดี๋ยวมันพัง
อ๋อ
หวยถึงอะไรแล้วหวยถึงอะไรแล้ว ถึงข้อที่สี่ ไม่ใช่เราถึงเต่าหันภาคแล้วเราถึงต้นหญ้าแล้ว
หา อ้าว
ถึงอะไรข้อที่สี่
อะไรวะ ของผม
เราถึงต้นหญ้า ต้นดอกไม้ที่เป็นต้นหญ้าหญ้าหญ้า
เย็ด
เราเสร็จแล้ว ขัดมือมา เอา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 อุ้ยอะไร
จะติ้วดิ
นี่เลย
เฮ้ยเพื่อนเราด้วย
เดี๋ยวนะ
เพื่อนเราด้วย เพื่อน ดูผมดิ เอ้า อะไรเนี่ย
หวยอันนี้ก็อันนี้เลย ไม่ใช่หมายถึงหน้าอย่างเงี้ยวันนี้วาดไม่ได้
B I
แต่ไม่วาด
R
โอ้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 
B R A
คาเวียดูนี่ก่อนจำไอ้นี่ไปก่อนแล้ว อ่ะรู้แล้วจำนี่ก่อนโลก sphere sphere อ่านสิโลก sphere cylinder cuboid square base pyramid cube ไปลอกมาปะโลกปะ
เหม็นตูดใครวะ ได้กินไหม
อ่าเอมิกาเสร็จยังคะ
เดี๋ยวต้องค่ะ
BIRD
R
อะไรลูก ฮะ ไปลอกใส่กระดาษรีไซเคิลมาค่ะ ไป
เจอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก
ไม่แล้ว ถึงไหนอ่ะ ถึงไหนอ่ะ ให้ดูหน่อย ถึงนี่เหรอ ถึงนี่เหรอ ไหว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
E E
เดี๋ยว ครูไปเอายาปากเหม็นมาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยกูจะเอายา
เอ้ยยาปากเหม็น
อี จะให้หมวยกินละ ทำไมว่ายาวยาวยาวไปถึงนี่เลย เชื่อเรา
ยาปากเหม็น
นี่เหรอ แต่ทำเป็น เฮ้ยเสื้อยาวไว้ อุ้ยกระดาษเราหายไปเลย
มาแล้วยาปากเหม็น
อยู่นี่ครับ
หมวย หมวยกระดาษเราหาย
เน่เน่
แต่เมื่อกี้หนูไม่ได้ดู อะไรอ่ะ เอา เอา
เฮ้ยไปนั่งข้างหลังทำไมอ่ะ
ไม่สนุก ได้กัน
ไม่สนุก
เน่ BIRD
เราอ่านอันนี้ไปแล้ว
อ่านก่อนเซ่ BIRD
R D
Bird นก
เบอร์โน
BRANCH
R
Branch
N
กิ่งไม้
Y
BUTTERFLY
L Y
Butterfly
Y
ผีเสื้อ
เสื้อ
อยู่นี่เลย อยู่นี่
LADYBUG
C
Ladybug
Ladybug
แมลงเต่าทอง
แมลงเต่าทอง
GRASS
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 หญ้า
GARDEN
GARDEN
Garden สวน
เย้
BIRD bird นก BRANCH branch กิ่งไม้ BER BE BU เก่งมากลูก TER FLY butterfly ผีเสื้อ LADY BUG ladybug แมลงเต่าทอง GRASS grass หญ้า GARDEN garden สวน
Garden garden garden
มีไปเลยลูก
Garden Garden
เน่ BIRD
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 นก
นก
BRAN
BRAN
กับตานเก็บผีบ้านี่ก่อนจะพัดฟาดเลยนี่ BUTTERFLY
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 ผี
ผีเสื้อ
เสื้อ
LADY BUG
LADY
ladybug
Ladybug
แมลงเต่าทอง
แมลงเต่าทอง
GRASS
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 หญ้า
สวัสดีค่ะ
GAR D GAR
GAR
DEN garden
Garden
สวน BIRD bird นก
สวน
BRANCH branch กิ่งไม้ BUTTERFLY butterfly ผีเสื้อ LADY BUG ladybug แมลงเต่าทอง GRASS grass หญ้า GARDEN garden สวน เน BIRD bird นก BRANCH branch กิ่งไม้ BUTTERFLY butterfly ผีเสื้อ LADYBUG ladybug แมลงเต่าทอง GRASS grass หญ้า GARDEN DEN garden สวน สวน พูดสิคะสวน
เฮ้ยเสร็จยัง เราใกล้จะเสร็จ
มาต้นกล้า
อย่า ครูครับ
BIRD bird นก จิ้มภาพนกด้วยลูก นี่ภาพนกอยู่นี่ อุ้ย BRANCH branch กิ่งไม้
เดี๋ยว
BUTTERFLY butterfly ผีเสื้อ LADYBUG ladybug แมลงเต่าทอง GRASS
นิดเดียว
grass หญ้า GARDEN garden สวน
เฮ้ยฟ้องครูนี่
BIRD bird นก ดูที่ครูชี้นะลูก BRANCH branch กิ่งไม้ ดูนี่นะคะ BUTterFLY butterfly ผีเสื้อ LADYBUG ladybug แมลงเต่าทอง GRASS
ไม่ใช่เราไม่ได้เล่น
grass หญ้า GARDEN
เราไม่ได้คุย
garden สวน คนต่อมาลูก เอ๊ะ เอมิกา เดี๋ยวให้คนอื่นที่ยังไม่ได้อ่าน อันดาฟ้าใสอันดา ใครยังไม่ได้อ่านลูกเอมิกาอ่านแล้ว อันดาอ่านยังคะ
ยังค่ะ
อ่ะอันดามาก่อน หมวยอ่านยังคะ อ่านแล้ว
อ่านแล้วครับ
BIRD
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 นก
นก
BRAN
BRAN
CH
CH
ยา
branch
branch
กิ่งไม้
ไม้
BUTTER
เอามา
BUTTER
เอา
FLY
FLY
butterfly
butterfly
ผีเสื้อ
สอง
ผีเสื้อ
LADYBUG
LADY
ladybug
ladybug
แมลงเต่าทอง
แมลงเต่าทอง
GRASS
ฉันเป็น
GRAS
grass
grass
หญ้า
หญ้า
GARDEN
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 สวน
สวน
เก่งจ้ะลูก แป๊บหนึ่งนะจ๊ะซิกมาบอย ค่ะ
ฟ้องแม่ จะบอกว่าฟ้องแม่
มาเอมิกาคนสวย BIRD
เฮ้ยได้กินแล้ว
bird นก BRANCH branch กิ่งไม้
เอาเมียวเหมียวมา
BUTTER FLY butterfly ผีเสื้อ
9 คนครับ
LADYBUG ladybug
ห
แมลงเต่าทอง
นูนับได้9 คน
GRASS grass หญ้า GARDEN garden สวน เก่งค่ะ เอมิกาหยิบไปลูกปะอันหนึ่ง B ครูเอื้อง ครูเอื้องอยู่ไหนอะจ๊ะ BIRD bird นก BRANCH branch กิ่งไม้
เย้
BUTTER FLY butterfly ผีเสื้อ LADYBUG
อย่า
ladybug
นายรถตก
แมลงเต่าทอง GRASS
เอาเมียวเหมียวแน่
grass หญ้า GARDEN
เอามาดิ
garden สวน
เฮ้ย
หยิบจากพี่ไททัน
เราจะอยู่กับเพื่อนเรา ฮะ
คาเวียเอาใบอ่านมาด้วยสิลูกหนังสืออ่านนะคะ
ตอนจบ เราเอาจุดให้น้องดูเลย
หาก่อนพอเพียงมาก่อน ค่ะ BIRD รอแป๊บหนึ่งลูก bird นก BRANCH branch กิ่งไม้ BUTTERFLY butterfly ผีเสื้อ LADYBUG ladybug แมลงเต่าทอง GRASS grass หญ้า
ชี
GARDEN
แม่ขอดูเหมียวเหมียวหน่อยดิ
garden
จดเลย
สวน อันนี้ลูกอ่าน sphere cylinder แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งนะครับนะ cuboid square base pyramid
เอาอะไรวะ
cube
เป็นบ้า
เอาไปลอกซ้ำมาลูกป่า ต้นกล้ามาลูกต้นกล้า BIRD bird นก
มาเลย
BRANCH
มาอยู่นี่
branch กิ่งไม
นาย
้
เราไม่อยู่ เราไม่อยู่นะ
BUTTERFLY ผีเสื้อ LADYBUG ladybug
เหนื่อย
แมลงเต่าทอง GRASS grass หญ้า GARDEN garden สวน ลูกต้นกล้า
มาตบดิ
มาค่ะ
ทำอย่างนี้ดิ
BIRD bird นก BRANCH branch กิ่งไม้ BUTTERFLY butterfly ผีเสื้อ LADYBUG ladybug แมลงเต่าทอ GRASS grass หญ้า GARDEN garden สวน นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
นี่ไงนกอีกา นกอีการำ
เอ๊ะ ทำไมมัน restart ไม่ได้ UER เครียดเลย
เฮ้
เอ๊ะเอ๊ะเสียงใคร
เว้ย อะไรเนี่ย UER
พี่ มันมี
อ๋อ นึกออกละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อูดาบมันยัดอยู่
เครียดเลยเนี่ย UER แป๊บหนึ่งนะ
เราทำเป็น บอกแล้วว่าเรา หนิงวัดต้นไม้เนี่ย
อะไรวะ
นี่นะ เดี๋ยวเราวาดต้นไม้ดู
เอ้ย เป็นอะไรเนี่ย มือถือข้าพเจ้า เครียดนะเนี่ย UER ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อีอา
อ้าว ยุ่งแล้วดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนักเรียน
เนี่ย เนี่ย
เอาอีกละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไหนชื่อ
เดี๋ยวนักเรียนแป๊บหนึ่งนะนักเรียน
อะไร
แป๊บหนึ่งนะลูกมือถือครูปอมันล็อก
เรา นึกชื่อไม่ออก ชื่อภาษา
ชื่อเราใช่ไหม ชื่อเราใช่ไหม
อังกฤษชื่อนายอังกฤษ
แป๊บหนึ่งนะลูกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
คิดดูนะ
โอ้ โห โอ้ โอ้โอ้ โอ้
อีอัง ทำไมมันตกดัง
เพิ่มปุ่มหน้าจอลดเสียงพร้อมกัน กดค้างไว้ 3 นาที TalkBack ปิดแล้วใช้2นิ้วเลื่อน
Scroll. Hovering screenshot window. Double tap to activate.
เพิ่มเสียง
System launcher. Navigation. Double tap to activate. Calls and notification.
อะไรอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
แกอะไรสักที โอ้ ทำไมมัน restart ไม่ได้เนี่ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนักเรียนแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมมันนานจังอ่ะ
แป๊บเดียวลูกอุยอา
โอ้
มาจากคนต่อมา BIRD bird
ทำน้อง
นก BRAN
ต้องมีอะไร
CH branch กิ่งไม้ BU TER FLY butterfly ผีเสื้อ LA
ไม่ใช่
DU
มันคือแมว
BUG ladybug แมลงเต่าทอง GRASS grass หญ้า GARDEN garden สวน ดีมากจ้ะ U E R คนต่อมา
เราทำ
BIRD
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 นก
นก
BRAN
BRAN
CH
CH
branch
branch
กิ่งไม้
กิ่งไม้
BU
BU
TER
TER
FLY
FLY
butterfly
butterfly
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
GRA
GRA
S
S
grass
grass
หญ้า
หญ้า
GARDEN
GARDEN garden
garden สวน
สวน
เก่งมากจ้ะลูก R U E R คนต่อมา
U E R U E R
มา ใครยังไม่ได้อ่านพี่ไททันอ่านยัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ นักเลงไปพักก่อนได้ไป
เย้ได้ถึง
เย้ ที่สุดแล้ว
ไปเอาขนมก่อน